PixVerse V5.5 มาแล้ว สร้างหนังหลายช็อตเสียงพูดซิงค์เป๊ะ ต้องบอกเลยว่า PixVerse V5.5 นี่เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของวงการ AI สร้างวิดีโอเลยนะครับ คือจากเดิมที่มันทำได้แค่คลิปภาพเคลื่อนไหวเงียบๆอะครับ ตอนนี้มันก้าวไปเป็นเครื่องมือเล่าเรื่องอัตโนมัติแบบเต็มตัวแล้วครับ ฟีเจอร์ที่เปลี่ยนเกมไปเลยก็คือการสร้างวิดีโอแบบหลายช็อตครับ คือมันฉลาดเหมือนมีผู้กำกับส่วนตัวเลย แค่เราป้อนคำสั่งเดียวไปเนี่ย AI มันจะสร้างวิดีโอที่มีหลาย ๆ มุมกล้องให้เองเลยครับ มีทั้งภาพกว้าง ภาพเจาะใกล้ ๆ หรือแพนกล้องต่าง ๆ ทำให้วิดีโอที่ได้ออกมาเนี่ยมีความเป็น cinematic เหมือนหนังสั้นเลย ไม่ใช่คลิปทื่อ ๆ อีกต่อไปแล้วครับ แล้วอีกอย่างที่เจ๋งสุด ๆ เลยก็คือการซิงค์เสียงกับภาพครับ อันนี้ไฮไลท์เลยนะ V5.5 เนี่ยมันสร้างเสียงประกอบได้เองทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูด เสียงบรรยาย เพลง หรือแม้แต่เสียงบรรยากาศเล็ก ๆ น้อย ๆ และที่สำคัญสุด ๆ เลย มันทำ LipSync ได้เนียนมากครับ คือตัวละครพูดแล้วปากขยับตรงกับเสียงเป๊ะๆทำให้สร้างฉากคนคุยกันได้สมจริงสุด ๆ เลยครับ แถมยังแก้ปัญหาคลาสสิกเรื่องความต่อเนื่องของตัวละครได้ดีขึ้นมากด้วยครับ ตัวละครหน้าตาไม่เพี้ยน เสื้อผ้าไม่เปลี่ยนไปมาระหว่างช็อตแล้วทำให้เรื่องราวน่าเชื่อถือขึ้นเยอะเลย ทั้งหมดนี้เนี่ยทำให้มันเหมาะสุดๆ กับการทำคอนเทนต์ไวๆลง TikTok หรือ Reels เพราะวิดีโอมีเสียงมาให้ครบพร้อมโพสต์ได้เลยครับ คนทำการตลาดก็ใช้พรีเซนต์สินค้าได้ หรือคนทำหนังก็ใช้สร้างสตอรี่บอร์ดแบบเคลื่อนไหวพร้อมเสียงได้เลย ซึ่งทั้งหมดนี้ทำได้เร็วมากครับ แค่ไม่ถึงนาทีก็ได้คลิป 1080p ยาวๆแล้วครับ เรียกว่าตอนนี้การจะเปลี่ยนไอเดียในหัวให้กลายเป็นหนังสั้นที่มีทั้งภาพ เสียง และการตัดต่อครบจบในตัว มันง่ายนิดเดียวจริงๆครับ